แล้วอาจารย์คิดว่าการทานยามันมีผลไหมคะหรือว่าเราไม่จําเป็นต้องทานแล้วถ้าเรายังมีอาการอยู่ควรแก่การทานดังนั้นการทานยาของเราเนี่ยให้ทานยาไปตามเหตุตามผลตามเหตุตามปัจจัยแล้วทานยาไปก่อนเลยทานยาไปบวกกับการภาวนาไปทานยาไปบวกการฝึกทิ้งอารมณ์ไปจนกว่าหมอจะสั่งหยุดยาดังนั้นคนเดียวที่สามารถสั่งหยุดยาเราได้คือหมอเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทําตัวเองเนี่ยให้หายป่วยให้เร็ว มีความแข็งแรงมีสติสัมปชัญญะเมื่อไปเจอหมอเนี่ยหมอจะได้ลดยาเราลงแต่ถ้าตอนนี้เราอย่าหยุดยาเองเพราะบางทีมันเป็นเรื่องของปฏิกิริยาเคมีทางสมองดังนั้นตอนนี้เราต้องเอายาเนี่ยไปปรับเคมีทางสมองและบวกกับตัวเราเองเนี่ยปรับพฤติกรรมปรับความคิดใหม่เมื่อปรับความคิดปรับพฤติกรรมเคมีทางสมองเนี่ยจะลดน้อยลงเมื่อลดน้อยลงหมอจะสั่งลดยาจนในสุดนําไปสู่การไม่จ่ายยาอีกต่อไป อย่างเงี้คยค่อยๆฝึกไปแล้วอยากกลับมาเป็นอีกนะถ้ากลับมาเป็นอีกก็ต้องกลับไปทําอารมณ์ฝึกรักษาประคับประคองอารมณ์ให้ตัวเองเน่ยมีอารมณ์แห่งความมั่นคงไว้อย่าทําให้อารมณ์ของตัวเองมีความไม่มั่นคงมั่นคงในที่นี้หมายความว่าอะไรมั่นคงในสิ่งที่อาจารย์กำลังสอนอยู่คือมั่นคงในสิสัมปชัชญะมั่นคงในการทิ้งความเห็นผิดมั่นคงในการโทษตัวเองมั่นคงในการ มั่นคงในที่นี้คือให้เรามีสติอยู่กับกายอยู่กับปัจจุบันอย่าไปคิดในสิ่งที่มันไม่ควรจะคิดอย่างเงี้ยให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันกลับมามีสติสับประรูนตัวแต่ว่าคือคือหนู่าไม่ได้ทานยามาเป็นปีแล้วค่ะเพราะว่าด้วยใจคิดว่าเป็นคนไม่ชอบทานยาแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะหายได้ด้วยตัวเองแล้วก็พยายามทําทําทุกวิถีทางแบบ เลิกคิดว่าเราเป็นโลกนี้เราไม่เป็นเราไม่เป็นเราไม่เป็นแต่จริงๆแล้วเราน่าจะเป็นเพราะว่าพอเวลามีอะไรที่มันสะเทือนใจเข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วมันก็จะดิ่งดิ่งดาวแล้วก็ไม่ไม่อยากทําอะไรเลยแล้วมันก็มันก็นั่งนึกแต่เรื่องเก่าๆนึกแต่เราตัวเราไม่มีคุณค่ากับคนอื่นเลยในชีวิตนี้อะไรเงี้ย หนูก็เลยคิดว่าเออหรือว่าหนูต้องกลับไปทานยาอีกหรือยังไงคะอะละก็อย่างที่อาจารย์บอกเพราะเราไปคิดในสิ่งที่ไม่ควรจะคิดไงเราไปคิดในสิ่งที่มันทําให้เราเนี่ยเศร้าหมองเสียใจร้องไห้น้ําตาไหลจะเป็นจะตายทุรนทุรายจากความทุกข์เหล่านั้นก็เลิกคิดหลักเกณฑ์หลักการเลยเพราะเวลาเราไปเจอเหตุเลยเจอปัญหาเพราะเราจะมีความทุกข์ในเรื่องนั้นไง พอเราเรามีความทุกข์เราก็ไปคิดวิธีการอะที่จะดับปัญหาเรื่องนี้ที่สุดคืออย่าไปสร้างเหตุถ้าเราสร้างเหตุแห่งความทุกข์กับความทุกข์จะเกิดขึ้นเสมอถ้าเรายุติเหตุการสร้างเหตุในความทุกข์ความทุกข์จะเกิดขึ้นไม่ได้ไงดังนั้นเราต้องยุตยกิการสร้างเหตุปัจจัยอย่าไปสร้างเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้นในชีวิตเราก็คือว่าถ้ามันเกิดแล้วอะก็ต้องทิ้งอารมณ์ก็คือว่าต้องปล่อยวางใช่ไหมคะก็ต้องปล่อยถ้าไปจับไว้มันก็ทุกข์ไนงะคำถามคือถ้าเรารู้อ,อยู่แล้วว่าทุกทอ้อออนนน่ายูใมื ไปกำไว้มือก็แหกมือก็พังวางก้อนฐานนั้นลงมือก็หายเจ็บหายไข้มันวางยากมันมันวางยากจังเลยต้องฝึกไงต้องฝึกอ่ะไม่ไม่คิดจะฝึกแล้วมันจะได้ไหมอ่ะมันต้องฝึกดิคือเรามัวแต่มานั่งคิดว่ายากจังเลยยากจังเลยแล้วเมื่อไหร่มันจะได้อ่ะสุดท้ายแล้วอารมณ์ทางใจมันเป็นความทุกข์ของเราเราจะทนทุกข์ต่อไปก็ได้นะไม่มีใครว่าอะไรแต่เราสามารถสร้างเหตุในการทิ้งความคิดด้วยการมีสติกับมาอยู่ที่พุทโธ ดังนั้นเราต้องเอาสติมาอยู่ที่พุทโธดิเจาะเจาะจอลงไปเลยที่พุทโธยาหลุดไปคิดอย่างอื่นเลยคิดแค่คําว่าพุทโธคาเดียวอย่าไปคิดอย่างอื่นเพราะถ้าเราคิดพุทโธมันจะไปคิดอย่างอื่นไม่ได้เมื่อคิดอย่างอื่นไม่ได้มันจะทุกข์ได้ไหมย่อมทุกข์ไม่ได้น้นวิธีการเดียวคืออะไรคิดพุทโธอย่าให้หลุดจากพุทโธฟังคิดมาอีกคิดพุทโธอีกความคิดมาอีกคิดพุทโธอีกระหว่างนี้ทําอะไรศึกษาเล่าเรียนหลักคําสอนเพื่อที่จะได้กลับมาว่าเอออารมณ์แบบนี้มันเป็นอะไรอารมณ์แบบนี้ต้้้อออองงงงงทิยยยัไไาาาารรรมมมมมณ์แบบนีตตสภพควปจ นี่เราไม่ศึกษาไม่คิดจะศึกษาไม่คิดจะปฏิบัติบอกแต่ว่ายากยากแล้วมันจะสร้างเหตุของการที่มันจะละทิ้งความเห็นผิดแบบนี้ได้ยังไงจริงๆอารมณ์ของโรคภัยไข้เจ็บเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่อาการของโรคอย่างเดียวมันเป็นจากความเห็นผิดกองเราด้วยมันเป็นจากความเข้าใจผิดก่องเราด้วยมันเป็นจากเหตุจากปัจจัยที่เราไม่ยอมรับตามความเป็นจริงด้วยบวกรวมการจนนามาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บได้เพราะมาประดังขั้งภูเข้ามาแล้วเราทิ้งอารมณ์ไม่เป็นเราสลับมันออกไม่ได้เราวางมันไม่ได้มันก็จมปรักอยู่ในความทุกข์เหล่านี้ จนที่สุดนําม,มาสู่การนอนเนื่องในสัปดาห์แล้วมันก็ค้างอยู่อย่างเงี้ยจนนาให้เราอ่ะออกจากอารมณ์เหล่านี้ไม่ได้สุดท้ายมันก็นํามาซึ่งความทุกข์ร้อนเดือดร้อนใจและใครเป็นคนสร้างเหตุก็เราเป็นคนสร้างเหตุแห่งการการะทานั่นเองคําถามคือความทุกข์เกิดขึ้นจากใครกระทำละ่ะเราเป็นคนกระทําไม่ได้เหรอในเมื่อเราเป็นคนกระทําผลของการกระทํานั้นใครก็เป็นคนรับเราต้องเป็นคนรับไม่ใช่เหรอในเมื่อเราต้องเป็นคนรับแล้วเราจะดีดดิ้นทุกข์ร้อนไปทําไมในเมื่อผลของการกระทํานี้คือผลของการกระทําของตัวเราเอง หน้าที่แรกเลยคือเราต้องยอมรับเรื่องนี้ให้ได้ว่านั่นคือผลจากการกระทําของตัวเราเองค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตั้งแต่ที่หนูเกิดเกิดเรื่องที่มันมีเรื่องมาเมื่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ยแหละแล้วก็มันมาเรื่อยๆทีนี้พอมันเครียดจัดมีการแบบทำร้ายตัวเองอยู่สามครั้งเพื่อที่จะให้แบบ ให้ไปจากโลกนี้อันนั้นอะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือหนูก็ติดอ่อแอลกอฮอล์ค่ะแล้วก็สูบบุหรี่ด้วยมันก็เลยกลายเป็นความติดมาจนถึงทุกวันนี้ที่แบบมันมันทำให้ทุกคนก็ไม่สบายใจแต่ว่าหนูหนูเลิกเลิกลำบากอะเพราะว่าหนูเวลาพอเครียดปุ๊บหนูก็รู้สึกว่าไอใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะให้มันนอนหลับ ให้มันมันคลายแล้วก็นอนหลับได้อะไรเงี้ยเพราะถ้าปกติหนูนอนหลับ<ห>ไม่ได้นอนหลับจะเครียดมากให้มัน,<ะ>มนอันนี้หนูอยากแก้ไขตรงนี้มากเลยว่าหนูไม่รู้ควรทำยังไงไปบำบัดเรารู้ต้นเหตุอยู่แล้วว่ามันเกิดจากการติดแล้วเวลาเราหลับมันเวลายิ่งกินช่วงแรกๆมันจะฟุ้งซ่านเนี่ยประเด็นน่ะแต่แ้นเราไปสร้างเหตุผิดหมดเลยนะมเรามีความเข้าใจผิดหมดเลยเราไปหาวิธีการแก้ไขผิดหมดเลยเราคิดว่าการดื่มสุรา หรือการทําอะไรพวกเนี้มันจะทาให้เราเนี่ยเลิกเครียดได้แต่ความเป็นจริงมันเครียดหนักกว่าเดิมเพราะเวลายิ่งกินของพวกนี้ก็ยิ่งปรุงแต่งไปในทางเสืส่อมยิ่งปรุงแต่งไปในทางโศกเศร้ายิ่งปรุงแต่งไปในทางล่ำไรลํำพันธ์ดังนั้นถ้าเราไปคิดว่าไอ้ขนมเนี้จะสามารถแก้ไขได้มันแก้ไม่ได้ไงประเด็นมันแก้ไม่ได้ไงประเด็นดังนั้นเราอย่าไปสร้างเหตุผิดถ้าเราอยากจะเลิกในสิ่งเหล่านี้ก็ต้องตั้งใจในการเลิกให้ได้ แล้วต้องแก้ไขการกระทําของตัวเองให้ได้เพราะฉะนั้นวิธีการเลิกง่ายที่สุดคืออะไรถ้ามันทาด้วยตัวเองไม่ได้ไปหาที่บําบัดเลยไปหาที่บําบัดบําบัดอะไรก็ได้บําบัดให้ตัวเองเลิกไอ้ของพวกนี้ให้ได้ไม่งั้นสุดท้ายแล้วมันกลับมาสร้างเหตุผิดอ่ะแล้วเวลามันมันกินอะไรพวกเนี้สติมันก็ไม่มั่นคงเมื่อสติไม่มั่นคงมันก็ไหลไปตามอารมณ์อีกแล้วเราคิดแต่ว่าเดี๋ยวมันหลับเดี๋ยวมันหลับไอ้ของพวกนี้มันมา่อยหลับ มันทำลายสุขภาพได้ส้มไปสุดท้ายสมองเราก็จะตั้งมั่นไม่ได้เพราะอะไรเออแอลกอฮอลเหล่านี้มันทำลายสมองเรามันทำลายสติสมัมปชัญญะเรามันทำลายกำลังของสมาธิเราสุราเป็นตัวการทำลายสมาธิเราอย่างยิ่งเพราะนั้นอย่าไปทำค่ะก็ขอบคุณอาจารย์มากที่วันนี้มีเกียรติเป็นเกียรติมากที่ได้กลุยกับอาจารย์แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ให้คำแนะนำออหลายๆอย่า,าง มีกำลังใจลูกขึ้นก็จะพยายามค่ะว่าจริงๆก่อนหน้านี้เมื่อไม่กี่วันเนี้ยคือหนูจะตุยตัวเองแล้วด้วยซ้ำแต่ก็ได้มาฟังอาจารย์ก่อนหน้านี้ก็เลยแบบเฮ้ยเออมันต้องอยู่เพื่อลูกเพราะหนูมีลูกแต่ลูกไม่ได้อยู่กับหนูหรอกแต่ว่าเราคิดว่าเออย่างน้อยคนที่อยู่ อยู่ข้างหลังเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกพี่น้องเขาก็ mm hmm. <iko> คงไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นหนูก็เลยคิดว่าเออยังไงหนูก็ต้องอยู่สู้สู้ต่อไปให้ได้แต่ด้วยออวิธีไหนด้วยวิธีไหนหนูก็ต้อง Spy ออพยายามทำเออนั่นแหละนั่นแหละ <g ül> คิดอย่างนั้นแหละว่าต้องมีสติต้องอยู่เพื่ออะไรต้องมีสติสัปชัญญาเพื่ออะไรลุกขึ้นมามีกาลังใจ <g ül> ครั้งนึงเริ่มต้นในการแก้ไขปัญหา อย่าไปเครียดความเครียดมันเกิดขึ้นจากการสร้างเหตุปัจจยยัยไงถ้าเราไม่สร้างเหตุปัจจยัยความเครียดก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ดังนั้นเราต้องพยายามแก้ไขเหตุแก้ไขที่ต้นเหตุอย่าไปมีอย่าไปสร้างเหตุปัจจัยเหล่านั้นแล้วลุกขึ้นมามีกําลังสู้ใหม่ต้องเริ่มต้นในการใช้ชีวิตใหม่ต้องเริ่มต้นในการมีความเห็นใหม่ต้องเริ่มต้นในการมีความคิดแบบใหม่ๆแบบมีสติสัปชัญญารู้เนื้อรู้ตัวเราไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะอย่าคิดถ้าคิดเยอะมันจะเครียดวิธีการคือไม่ต้องคิดอะไรเลย เดินไปตามเหตุตามปัจจัยคิดคําเดียวคือพุทโธติดไว้ในใจเลยว่าเราต้องคิดฝ่ายกุศลเราจะไม่คิดฝ่ายอกุศลกึกค,คิดอย่างนี้คิดไปเฮ้ยไม่ได้เว้ยความคิดอกุศลมันเกิดขึ้นมาแล้วเราจะไม่คิดสิเหล่านี้เฮ้ยเราตัดทิ้งอารมณ์เหล่านี้เราจะไม่เอาอารมณ์เหล่านี้ไว้ในชีวิตเราอารมณ์เหล่านี้ไม่มปประโยชน์ในชีวิตเราม,มันตัดยังไงอาจารย์ก <c oughs> ็นี่ไงหาอ<ม>ารมณ์อื่นไปชดเชยงไงวิธีการคือคิดอย่างอื่นอย่าไปคิดอย่างนี้ไงคําถามคือเราไม่ยอมเลิกคิดตัวนี้ไงก็ต้องหาวิธีการคิดอย่างอื่น มีสติสัปชัญญะในการคิดหรือคิดพุทโธไปเลยคิดอะไรไม่ได้เลยมันคิดไม่ออกพุทโธพุทโธพุทโธความคิดเศร้าไหมและเครียดพุทโธพุทโธพุทโธอย่าให้หลุดจากตัวนี้อย่าไปหลุดคิดตัวนู้นดิถ้าหลุดไปคิดตัวนู้นเมื่อไหร่มันก็ทุกข์มานั้นถ้าเรากลับมาคิดตัวนี้มันก็ไม่ทุกข์ไงเพราะในขณะที่เราทุกข์เราทุกข์เพราะเราไปคิดเรื่องนั้นไงถ้าเราหยุดคิดเรื่องนั้นได้มันจะหยุดทุกข์ได้วิธีการหยุดคิดเรื่องนั้นได้เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ไปคิดพุทททโโธธแนนนนนนมมมมมมัััััีีี่่่่คคาาาาววพุุไไดด้เเรยหออะจกกขง็ื เรานั่งแล้วก็เราก็พุทโธพุทโธอย่างนี้หรอถูกต้องถูกต้องเลยไม่ต้องนั่งก็ได้เดินก็พุทโธได้ยืนก็พุทโธได้นอนก็พุทโธได้พุทโธลูกเดียวเลยไม่จำเป็นต้องไปนั่งหลับตาก็ได้พุทโธตอนนี้เนี่ยนั่งอยู่ตอนนี้ก็พุทโธได้เดี๋ยวหลังจากลงใส่ก็เดินไปไหนก็ได้พุทโธอย่าให้หลุดจากพุทโธทุกครั้งที่มันมีความคิดรู้สึกเครียดแบบนี้เกิดขึ้นมาเราต้องรีบรู้ตัวว่าเฮ้ยความคิดเครียดมาแล้วอาจารย์สั่งให้พุทโธแทนความคิดนี้พุุุุุุุุุทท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 โโโธธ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 ลยพพพพพพพอ่าาใหห้ดจก ความคิดมรมาอีกทิ้งอีกกลับมาพุโทโธพุธโทโธพุธโทโธพุธโทโธพุทโธในใจไม่คิดอย่างอื่นคิดคําแค่ว่าพุโทโธคําเดียวค่ะเพราะว่าคือจริงๆอ่ะที่หนูอยากอยากแบบไปจากที่นี่เพราะหนูก็มีโรคเยอะไงเป็นโรคคุ้มควงด้วยเป็นความดันเป็นโลหิตจ,จางเป็นไทร้อยเป็นหลายๆโรคแล้วมันก็เลยธรรมชาติมีคนเป็นหนักกว่าเราเยอะอาจารย์จะบอกให้อย่างเราเนี่ยขี้ปฏะติวมาก แค่น,นี้เราก็ถอดใจไม่มีกําลังใจสู้แล้วรู้ไหมวันนี้อาจารย์เจอไทรอาจารย์เจอคนที่เป็นสะเก็ดเงินไม่มีที่ไปโรงพยาบาลไม่มีที่พักในโรงพยาบาลเพราะอยู่โรงอยู่ที่ชนบุรีโรคสะเก็ดเงินเนี่ยมันเป็นโรครังเกียจของคนอื่นเขาแล้วเขาจะไปนอนรวมอยู่กับหมู่คณะอื่นเขาก็ไม่อยากได้เขาโทรมาหาอาจารย์วันนี้ว่าเขาอยากได้ที่พักสักห้องหนึ่งอาจารย์จองเนี่ยที่พักแถวบ้านอาจารย์ให้แต่ปรากฏเขาหาได้ก่อนเขานอนรอในรถเขาเรียกอะไรนะรถฉุกเฉินอะ รถกู้ภัยอะ่ะนอนรอ<ร>อยู่เป็นวันกว่าจะหาที่นอนได้อะ่ะกว่าจะหาห้องพักได้เราคิดว่าเราลำบากกันไอคนนั้นนอนติดเตียงนะที่ไปโลกสะเ,เก็ดเงินอะ่ะเดินไม่ได้นนอนติดเตียงเป็นแผลกดทับตัวผอมรีบนัน,นหนักนาสาหัสหกว่าเราอีกเงินก็ไม่มีข้าวจะกินบางมื้อยังไม่มีด้วยซ้ำต้องขอความเมตตาสงสารจากคนอื่นถึงขั้นโทรมาขออาจารย์ว่าช่วยเมตตาหาที่พักให้ผมหน่อยไม่มีใครรับผมเลยไปมาแล้วเป็นสิบที่ จองไว้กี่ที่กี่ที่พอเวลาเขาเห็นสภาพผมเขาก็ไม่ต้อนรับบอกให้ไปหาที่อื่นเราคิดว่าเราลําบากเหรอนี่สิลําบากของจริงเนี่ยเรามองเหตุปัจจัยของโทษของการเกิดการแก่การเจ็บการตายว่าโคตรเป็นทุกข์หนักหนาสาหัสกันอะไรแต่อเด็กคนนั้นมีกําลังใจโคตรโคตรมันไปคอเอากับกลุ่มการเมืองเพื่อให้ไอายา ยานอกตําราของการรักษาสะเก็ดเงินเนี่ยให้เข้ามาอยู่ในรักษาฟรีเพราะตอนนี้มันไม่มีเงินรักษาตัวเองเพราะอะไรเพราะยาเนี่ยมันอยู่นอกตําราจากรายการฟรีมันไปคอเอามันไปพูดพูดใช้โทรศัพท์พูดเนี่ยเข้าไปในกลุ่มการเมองในตกิกต่อเออในซูมเลยมันไปเรียกร้องสิทธิ์ของมันทั้งที่โรคไฟแท้เจ็บโลกเนี่ยมันมีอยู่ตั้งสามแสนกว่าคนในประเทศไทยแต่ยากับเป็นยานอกตำรับมันกําลังขอร้องเรียกสิทธิ์ให้ตัวเองเนี่ยเป็นผู้ป่วยอนาถามันจะได้รับสิทธิ์ตัวเนี้ยในการรักษาตัวมันเองได้ แม่มันเนี่ยกระเตงกระเตงมันไปทุกที่เพื่อดูแลตัวมันเองมันบอกว่าจะถึงที่สุดมันทําเต็มที่แล้วมันทำมาแล้วมันก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงมันบอกว่ามันปฏิบัติตามคําสอนพระเจ้ามันปฏิบัติตามที่อาจารย์สอนมันบอกว่ามันเข้าใจเลยว่าการสร้างเหตุในปัจจุบันให้มีความสุขในปัจจุบันทำยังไงมันบอกพอเวลาผมสร้างได้ผมกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ผมกลับมามีสติอยู่กับปัจจุบันผมเริ่มเห็นอะไรหลายอย่างในชีวิตผมมันเริ่มดีขึ้นหลายๆอย่างที่ไม่คาดคิดว่ามันจะดีมันก็ดีขึ้น เนี่ยมันดูมันกำลังใจมันคนในกลุ่มมาจามด่ามาสาเสียเทียวเสียวมันเป็นไม่ฉาชีพแต่มันยังมีกำลังใจในการต่อสู้กับโรคภัยแค่เจ็บมันต่อไปได้คนหลายคนรังเกียจเดียดฉันมันไม่ให้มันเดินเข้าไปที่นี่ที่นี่นั่นหน้าอับอายขายที่หน้าตัวเองนอนติดเตียงคนอื่นไล่ออกมาให้ไปนอนเราคิดว่ามันจะมีความรู้สึกหนักหนาสาหัสขนาดไหนเราหัดมีกำลังใจกับวิสัิท์สัมพัยแม้โรคภัยแค่เจ็บเราจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนเรายังมีบ้านอยู่เรายังมีข้าวกินเรายังมีหลายคนที่ยังคอยเป็นห่วงเป็นใยเรายังมีลูก ที่ยังพอเป็นกําลังใจในการใช้ชีวิตของเราอยู่ได้บ้างหากมีสติสัปชัญญะมองตามความเป็นจริงยอมรับตามความเป็นจริงให้ได้ว่าผลมมนเป็นผลของการการะทำไอ้คนนั้นมาสงสัยในความว่าโลกภัยแค่เจ็บแบบนี้ผมไม่เคยไปทํามันมามันมาสู่ชีวิตผมได้ยังไงไอ้นี่สิสมควรทุกไอ้เราเนะี่ยหาความทุกทุกอย่างเจอหมดสามารถแก้ไขปัญหาได้หมดแต่เราไม่มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาด้วยตัวเราเองได้จึงมานั่งทุบอก 6, ชกตัวร้องไห้น้ําตาไหล อย่าไปมีความเห็นผิดแบบนี้เรายังมีกําลังยังเดินได้ยังออกไปทําอาหารกินได้ให้คนนี้นอนติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ได้วยซ้ําแล้วเวลาเช็ดตัวก็เช็ดด้วยความเจ็บป่วยเช็ดเช็ดตัวเองด้วยความเจ็บปวดเพราะมันเป็นสะเก็ดเงินผิวมันลอกหนังมันลอกตลอดเ,เวลาเช็ดไปแสบไปเช็ดไปเจ็บไปนั่นหนักสาหัสาหาในความทุกข์ของมันเรายังเดือดร้อ,อในใจน,น้อยกว่ามันเยอะเราเล่งความเพียรปฏิบัติตามความตามตามความสามารถที่เราปฏิบัติได้เล่งความเพียรของเราศึกษาหลักคาสอนแล้วทิ้งความพิดเข็นผิด ไอ้สิ่งเหล่านี้ออกจากความคิดเรามีความเพียรพยายามไอ้คนนั้นพยายามเราก็ต้องพยายามได้ฝึกตนอบรมตนเองให้ดีทิ้งความคิดเห็นผิดๆที่ความคิดเห็นที่ไม่ถูกต้องเหล่านี้ออกจากความคิดเรามีสติสัพชัญญะตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันเราต้องหาอารมณ์ฝ่ายกุศลไปชดเชยได้คิดพูดโทติดใจอย่าให้หลุดจากตรงนี้เอาให้ได้นะอย่าให้อย่าให้อย่าให้เสียเสียประโยชน์จากการเกิดมาเป็นคนเพราะการเกิดเป็นคนมันยากนะเออค่ะ <c oughs> ขอบคุณขอบคุณอาจารย์มากๆแล้วก็วันนี้ก็ได้ข้อคิดดีๆแล้วก็คอยฟังอาจารย์อยู่ตลอดเวลานะคะคอยฟังค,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 ค่อยปฏิบัติไป่ะแล้วก็เป็นกําลังใจให้อาจารย์ตลอด เออสาธุดีละตอนนี้เป็นกําลังใจให้ตัวเองก่อนออขอบคุณมากม,มากจะเป็นกำลังใจให้มึงด้วยคนนึงตั้งไจสู้สู้ไปได้วยกันกูยังสู้เลยทำไมมึงจะไม่สู้ละ่ะเออกูเจออะไรสรารพัดมากมายในการสอนธรรมะกูยังสู้กูยังไม่สนใจใครเลยมึงก็ต้องสู้เหมือนกันกับความทุบร้อนอย่าไปสนใจมันมีสติสัมปชัญญะ,ะกําลังใจไม่หาจากใครได้หาได้จากตัวเองเท่านั้นตั้งเ,เอง ขุดคุยเองเอาสติสัมปชัญญะเป็นที่ตั้งเอาหลักคำสอนพระเจ้าเป็นจุดเริ่มต้นนั่นแหละเราจะถึงที่สุดแห่งทุกข์ไดในปัจจุบันสู้<ข>นะมีกําลังใจให้มากขอบคุณมากค่ะอาจารย์โอเคเดี๋ยวนหนูขอลงแล้วนะคะอาจารย์นโมทนาจาค่ะข,ขอบคุณค่ะ